26 มิถุนายน 2563 ขณะนี้นะครับ ผมอยู่ที่
ชุมชนชาวเลราไวย์
ชุมชนชาวเล ราไวย์ภูเก็ตครับ ปัญหาของชุมชนแออัด ที่นี่ ได้รับความทุกข์ทรมานมาผมบอกว่าไม่รู้อะ ตั้งแต่ชุมชนใหญ่ๆเบียดพวกเราจนเราไม่มีที่จะเดิน จนเราไม่มีที่จะ พักกายและอยู่ บนสิ่งปฏิกูล ฝนตกมา สูบน้ำฝนตกมาสูบน้ำ สูบอยู่3จุด สูบแล้วก็ยังไม่แห้งอีก นะถ้าสมมติว่าฝนตกมาวันนี้สูบจนแห้ง เมื่อคืนตกอีก ก็ตั้งเครื่องใหม่ อย่างนี้โอเคทีนี้นะ เมื่อเช้าเริ่มเราขุดก็เริ่มมีปัญหาเพราะว่าน้ำมันนอง พอน้ำมันนองเสร็จปุ๊บขุดปุ๊บพังไปพังไปพังไปบอกใครก็ไม่อยากทำ ไม่รู้พาทำอะไร บอกให้ทำก็ไม่ทำไม่รู้ทำอะไรอ่ะไอ้หลุมสรุปว่าหลุมนี้ขุดลึกเพียงได้เพียง50 เซน ความกว้างว่าจะขุดเล็กๆนี่แหละแต่สุดท้ายมันพังพังพังก็เก็บหินบริเวณนี้นี่คือธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียง หลังจากนี้ให้ขยายทุกชุมชนคุณพี่อะไรนะ
สิครับ
พิสิทธิ์มานี่นี่แหละครับ หน่วยกล้าตายของชุมชนชาวเลราไวย์ครับหลุมสองหลุมนี่ทำแล้วเป็นไหม ยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่
ไปหารับจ้างสำหรับคนที่ไม่อยากทำ หลุมละพัน พอลุ้นเนาะ โอเคนะครับเอ้าผมจะสร้างเครือข่ายแล้วเพื่อจะดึงน้ำนี้ให้หมด เอ้าขุดตรงนี้ ระบายไปหาร่องโน้น ครับลงไปเลยขุดไปลากไปนู่นเอาดิน